ดีนะคะทุกๆคนวันนี้ไม่รู้มีดาวหรือเปล่านะคะดาวโจนส์ นะคะถ้ามีดาวโจนส์แล้วก็มีหวยอื่นก็เล่นได้นะคะ นี่ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้คืนที่26นะคะ ถ้ามีเล่นได้เลยเลขนี้นะคะ เล่นได้เล่นเลยนะคะ10บนนะคะ10บนค่ะ ตามนี้เลยนะคะเด่นของเขาก็ดึง3ตัวมานะคะ ดึง2ตัวมาเด่น ดาวโจนส์นะคะฟัน1นะคะ13 14 12 15นะคะ33 34 35 30กับ10นะคะถ้ามานะคะ ตัวนี้เลขนะคะ ของดาวโจนส์นะคะเจาะ ให้ ตัวนะคะเด่นตัวนี้นะคะ3 4 1นี่ค่ะ ลืม42อีกตัวหนึ่งนะคะ นี้ตัวนี้เป็น42ก็ได้นะคะ42นะคะ มันเด่นนะคะ42แล้วก็45นะ42แล้วก็45ค่ะ นะคะตัวนี้เลย น้องแมวของเราวิ่งเล่นใหญ่เลยร้อง โตแล้วค่ะ อะไรลูกจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ตัวนี้10บนดาวโจนส์นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ซื้อตัวไหนขอให้ถูกซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะ เล่นได้นะคะหวยนะคะเด่นๆก็ตามนี้เลยค่ะ3 4 1 3 4 1ก็3 4 2นะคะ ประมาณนี้นะคะ อะไรลูก ร้องจังเลย ขอให้ทุกคนเฮงๆค่ะไปแล้วนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย